สวัสดีครับ วันนี้ผม Champ yummy นะ วันนี้จะมา รีวิวรถ Xmax นะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งบอกว่าอยากให้พี่แชมป์รีวิว Xmax แล้วก็อยากให้แต่งรถ Xmax นะครับ ก็คือว่าน้องคนนี้ก็ หาเรื่องให้ผมเสียตังค์นะครับ ตอนนี้ผมก็จะถ่ายเก็บไว้ เพราะว่าอ่า Xmax ของผมนี่คือเดิมๆเลยนะครับ นี่ เดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็ มี น้อง น้องคนหนึ่งชื่อเกมนะ ช่อง YouTube เอ่อช่อง Super Red นะบอกว่าอยากให้พี่แชมป์ เอา Xmax คันนี้ไปแต่งนะ แล้วก็เอ่อไม่รู้ว่าจะแต่งอะไรนะ คือว่าหาเรื่องให้ผมเสียตังค์อีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปแต่งนะ เริ่มทำไปทีละนิดนะครับ ก็ ไว้ ไว้ตอนที่เรา ไปถ่ายตอนที่แต่งไปทำคลิปตอนที่แต่งแล้วก็ อยากจะรู้ว่าเราจะแต่งอะไรบ้างนะ นี่ นี่คือสภาพเดิมๆนะครับ นี่คือสภาพรถเดิมๆเลย ไม่ได้ล้างด้วยนะ เดิมๆเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ขี่ด้วย นี่นะ ก็ โปรเจกต์แรกก็คือน่าจะไปโหลดหน้านะ นี่ ก็น่าจะไปโหลดหน้าประมาณหนึ่งนิ้ว โหลดหน้าเสร็จแล้วก็ จะไปทำเบาะที่ร้านเอกนาทองนะที่รัชดานะ ความจริงไม่ต้องไปทำก็ได้นะ ซื้อแถวบ้านก็มีขายนะ แต่ว่ามันไม่ได้ฟีลลิ่งนะ เราต้องไปนั่งรอที่ร้านเลยให้เขา ปาดเบาะให้แล้วก็นั่งรอเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง เสียเวลาเล่นๆนะ เวลาเยอะ นะ มีเวลาเยอะ ก็จะมีโหลดหน้าแล้วก็ทำเบาะแล้วก็เปลี่ยนโช้คนะ เดี๋ยวเราจะค่อยเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะ ก็มันหาเรื่องให้ผมเสียตังค์อยู่แล้วนะ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ก็มาบอกมา เอ่อให้ดูว่า รถเนี่ยคือว่าสภาพเดิมๆเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็จะมีชุด part คาร์บอนนะ ตรงไหนที่เป็นสีดำเนี่ยผมก็จะพา เอ้ย ผมก็จะไปเปลี่ยนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ แต่จะทำไปทีละน้อย ทำไปทีละอย่างนะ ทำไปเรื่อยๆนะ ไม่มีตังค์ทำทีเดียวนะ ก็ตามงบครับ แต่งตามงบ นี่ มีตรงไหนก็ทำตรงนั้น อันนี้ก็มาแชร์ให้ดูเฉยๆว่ารถยังเดิมๆอยู่ แล้วก็คลิปต่อไปก็จะค่อยทำเปลี่ยนไปทีละนิด เปลี่ยนไปตามกำลัง ของเรา เออก็อยากอยากให้ดูเฉยๆครับ ไม่มีอะไรครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด ติดตาม กดกริ่ง แล้วก็รอชมคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะ เอ่อไปแต่งที่ไหน ร้านอยู่ที่ไหน แล้วก็จะทำอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ